ไปอาการมั่งตอนนี้ไล่คนก็วิตกกังวล
อ๋อ
โอ้ PM
เรื่อง PM 2.5ว่านะ
ครับ
พี่
คะบ้านเราพันธุ์พืชมั่งตอนนี้
PM 2.5เดี๋ยวผมทำความเข้าใจนิดนึง
ค่ะ
ไม่ทราบว่าแต่ว่าหลายฐานนะครับคงจะทราบแล้วว่าจริงๆ PM 2.5นี่ก็คือเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กมาก
ค่ะ
อืม
ก็คือเมื่อเทียบกับเส้นผมเรานะครับก็คือเราเส้นผมมาผ้า
อ่า
ก็คือเป็น1 ใน 25
1 ใน 25ไปแล้ว
ของเส้นผม
ของเส้นผม
ของเต็นพ่มสีผ้า
เออเออ
ขนาดครับ
แล้วด้วย
ไอ้คำว่า2.5นี่ก็คือ
2.5ก็คือ2.5ไมครอนก็คือขนาดเล็ก
มันคือความเล็กเล็ก
เล็ก
มากเลย
มากอืม
มาก
ซึ่งฉะนั้นถ้าเรามองเห็นโดยตาเปล่าตรงนี้เราแทบจะมองไม่เห็นนอกจากว่ามันก่อตัวขึ้นมากๆมาตรฐานของ
อืม
PM 2.5 ก็คือตอนนี้นะครับประกาศมาก็คือ50ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ๆค่ะ
50ไมโครกรัม
ไมโครกรัมคือเขาชั่งน้ำหนักนะครับเป็นน้ำหนักไมโครกรัมนะครับต่อลูกบาศก์เมตรในเวลา24ชั่วโมง
อ๋อในเวลา24ชั่วโมงด้วย
ก็คือเวลาเขาก็นับนี่ก็คือนับ24ชั่วโมงอย่างเช่นว่ารายงานข้ามมาว่าตอนนี้นะครับเมื่อ เรามีแอปพลิเคชันก็คือ Air for Thai
ค่ะ
อืม
นะครับ Air for Thai นี่ก็คือมันจะแสดงก็คือสมมติ9โมงวันนี้
อืม
ก็คือมันนับตั้งแต่เมื่อวานเนอะ
อื
เมื่อวานอืม
จนถึงปัจจุบันก็คือ
ม
อืม
นั่นแหละก็คือเป็นขาของมัน
ค่ะ
ถึงถ้าว่าตอนนี้นะขาของมาตรฐานคือ50ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย
อืม
ภายใน24ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้คุณภาพล่าสุดนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้บ่าวเกียงกับน้องออม
อืม
ตาออมดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเรามีแค่26ไมโครกรัมนะครับตอน 9โมง
อ
อ๋อื
ม
ซึ่ง
26ไม่ถึงฮะไม่ถึงประมาณเกินเครื่องนิดๆของ50
ถือว่าดีมาก
ดีมากครับ
ค่ะ
ดีมากครับเพราะมันจะมีดีมากก็ดีแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ปานกลางนะครับพอใช้นะ
อืม
ค่ะ
ก็ใช่
แล้วก็ ก็เรียกเลวร้ายสักนิด
ก็คือ50เลยนั่นเร็วรายเลย
หมากว่านั้น
มากกว่านั้นคือเร็วราย
เป็นสีแดงอะสี
อ๋อ
ค่ะ
แดง
อ๋อ
ของเรานี่เป็นสีฟ้า
โอ
คุณภาพดีดี้มากๆครับฉะนั้นภาคใต้เราตอนนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าตั้งปีเลยไม่มีวันไหนที่เราเกิน คือเขาตั้งไว้
ค่ะ
อืม
เลยครับคือเขานับจำนวน365วัน ถ้าเกิดว่าอากาศดีไม่ดีนี่ก็ให้แล่ว่ามันเกินกี่วัน
อืมครับ
แต่ของเรานี่
อืม
ไม่มีสักวันเลย
ดีตลอดไม่มีเลย
อืม
ปล่ออะไรกับพ่อแม่พี่น้องคือ
อืม
เนื่องจากว่าภาคใต้เราเนี่ย มันก็เรียกพ้นดีจาก
มรสุมไหมครับ
มรสุมด้วยแหละซึ่งเรามีลมบกลมทะเล
อ่า
นะครับลมบกลมทะเลเนี่ยลมบกลมทะเลเนี่ยมันทำให้เกิดผัดก็เรียกว่าผัดไปผัดมาผัดไปผัดมา
อ๋อ ครับ อืม
แรงนะก็เรียก
ครับ
ค่ะค่ะ
แรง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 
แต่ก็บอกแบบนี้แล้วว่านะบ้านเรามันแค่อินโดควายนู้นมันมีโอกาสมามากกว่านี้
อ๋อมีครับ คือเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมาปี 65นะครับได้มีรัฐมนตรีทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับของกระทรวงสิ่งแวดล้อมต่างไล่ห้าประเทศนะครับ
อ๋อ อืม
ค่ะ
อืม
บรูไน สิงคโปร์มาเลไทยอินโดนะครับได้ห้ารือกันว่า ช่วงที่มันจะมีหมอกควันข้ามแดนนะ
อืม
ก็อย่างเช่นตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงตุลา นะครับกรกฎาคมถึงตุลาเนี่ยเป็นการเผาป่าพวกเนี้ย
ครับ
ค่ะ
เผาป่าทางด้าน
อินดู
ฝ่ายอินโดอะไรต่างๆซึ่งถ้ากระแสลมมันพัดมาทางเราเนี่ยก็มีโอกาสแต่สังเกตไหมครับว่าเราวันสองวันเอง
มาไม่ถึงด้วยบ้านเราก็ว่า
ค่ะ
พอวันสองวันปุ๊บมันก็หอบไปแล้ว
มันก็หายไปแล้ว
มัน
เออครับ
อืม
พอมันคือเนื่องจาก
ลมทะเลมันที่ว่า
ลมทะเลของเราครับ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าสุราษฎร์ธานีเราอากาศดีคุณผู้ชมนะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้พี่น้องที่เราคือเราแลได้ทั่วประเทศนะรายการเราเพื่อที่ว่าพื้นที่ไหนที่เจออยู่เนี่ยค่ะต้องป้องกันตัวเองดูแลตัวเองพันธุ์พืชมาค่ะว่านะ
ครับ อันแรกก็คือตอนเหตุนะครับตอนเหตุแรกก็คือเขาบอกว่ามันเกิดมาจากการจ่ายน้ำมันนะโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลอะไรแบบนั้นการเผาไหม้นะครับอันที่สองคือการเผาโรงแจง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันที่สามก็คือพวกนี้ก็คือโรงงานอุตสาหกรรม
อืม อืม
นะครับ ซึ่งทราบว่า อันแรกก็คือการใช้น้ำมันแบบนี้ วิธีการถ้าเราจะช่วยกันนะครับคือรถเก่าๆนะครับรถเก่าๆนะไอ้ไปท่อบำรุงตามระยะเวลานะค
อืม ค่ะ
อืม
รับไอ้ข้าวตามรอบเลย ถ้าเปลี่ยนสมมตินะมีตังค์นะคิดครับเปลี่ยนเป็นรถ EV ไปเลย
เออ
รถไฟฟ้าไปเลยนะครับตอนนี้
ลดพลังงาน
นะฟังนะ ซึ่งทีนี้ส่วนเรื่องอื่นก็คือการเผาไม้แบบนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้คืออย่าพยายามเผานะครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือพูดไงว่า บ้านเรานะดีอย่างหนึ่งก็คือ การเผานี่น้อย
อืม
นะครับการเผาน้อย พอเผาน้อยเนี่ย
ค่ะ
พอเผาน้อยนี่ทำให้เกิดอะไรครับก็คือ ไอ้พวกฝุ่นนี่มันก็น้อยลง
น้อยลงนะครับแต่
ค่ะ
น้อยลง
เมื่อที่ก็ต้องเผาไรออยเผาไรมันเราเลยข้าวนะ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ต่อสั่งขวางข้าวอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันผิดเยอะมากกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาแต่ว่านิดเดียวครับก่อนจะหมดเวลานี่ตามเมื่อนั้นนิดว่าถ้าพี่น้องเนี่ยสนใจเรื่องของแอปพลิเคชันอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเราจะไปตรงนี้จังหวัดนี้ดีไหมหมอกควันมาแค่ไหนข้าวเลยอะไรที่ไหนมั้งครับ
Air4 ไทยนะครับก็คือแอปพลิเคชัน Air4 ไทย
ค่ะ
แอปฟอร์ไทยข้าวไปในมือถือ
ไปโหลดนะครับใจไอ้ Play Store หรืออะไรก็คือตามนั้นนะครับคือ
ค่ะ
ครับ
ค่ะดาวน์โหลดฟรีไม่ดูตั้งนะ
ดาวน์โหลดไม่ดูกับ
อันนี้เป็นแอปกล่องล่วงนะ
เป็นกล้องควบคุมมลพิษเลยครับ
ครับ Air for Thai
Air for ไทย
Air4 ไทย
อันนี้มันจะบอกได้มั้งครับในแอปนี้
ก็คือขามาตรฐานก็คืออย่างเช่นดู ขากล้องฝุ่นละออง PM 2.5 PM 10 นะครับก็มีใน
อืม ครับ
ไนตรัสออกไซด์ โอโซนพวกนี้
ครับ
ค่ะ
ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ดูได้หมด
ครับ
นะครับดูได้หมด
จะไปเที่ยวต่างจังหวัดจะไปเที่ยวกรุงเทพจะไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายเราอยากรู้ว่า
อืม
PM สูงไหมเปิดเลยก่อน
เปิดแลได้
เปิดได้เลยครับเพราะว่าทั่วประเทศเลย
อ่า ครับ
อืม
สถานีของเรานะครับตอนนี้ตั้งอยู่ที่สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติตั้งอยู่สำนักงานนะครับสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่14 ในลึก
อ่า
นะครับตรงนี้ครับ
ก็ดาวน์โหลดมาใช้กันได้ค่ะ
ครับผม อ่า
ครับ
อ่ะ แล้วก็
แอร์ฟอร์ไทยนะ
เดี๋ยวสุดท้ายค่ะให้พ่อนาฝากถึงพี่น้องประชาชนสักนิดนึงค่ะว่าให้ช่วยกันดูแลใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันค่ะ
ครับอันแรกเลยผมอยากจะให้ท่านนะครับใช้วิธีก็คือสามา
อืม
ก็คือลดการจ่ายพลังงานลดการจ่ายกระดาษลดการจ่ายลดขยะลดอะไรต่างๆนะแรก
อืม
อืม
นะครับก็คือลด
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันที่สองก็คือท่านในที่มันสามารถเอามาใช้ได้
ดียุทธอ่
อืม reuse
รียูสกลับ
า
อ่
มานะครับ
ครับ
า
เอามาใช้ได้มันน้ำมันเครื่องเนี่ยหรือน้ำมันพืชพวกนี้สามารถที่จะ
ใช้ได้
ส่งค่ายได้นะครับ อันต่อมาก็คือรีไซเคิลก็คือลักษณะที่เอาไปแปลงไหมนะครับอย่าง
อืม
ค่ะ
เช่นอลูมิเนียมนี่ครับก็เก็บนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับก็เก็บ
เก็บ แล้วก็ถึงการเอาส่งต่อไปทำค่าเทียมได้นะครับ
อืม
ค่ะ
เยอะแยะมากครับ
ครับผม นะครับสามอานะครับฝากไว้วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านศักดาศิริกุลพิทักษ์นะครับรักษาการแทนผู้อำนวยการตำนานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่14สุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับ
อืม ขอบคุณวนาค่
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ะ
มากครับ